มาแรงจริงๆหลายๆคนชื่นชมชอบต้นไม้บางคนที่ทำเป็นอาชีพขายในช่วงโควิด -19 นี่รายได้ดิบดีมากเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดมีการไลฟ์ขายกุหลาบญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะคะต้นดอกกุหลาบเนี่ยนะคะแล้วก็ไลฟ์ขายเนี่ยรายได้ดีๆเดี๋ยวไปดูไลฟ์กันสักหน่อยค่ะ
มาต้นนี้เดี๋ยวโชว์ต้นนี้ก่อนเลยนะคะต้นนี้จะเป็นซากุระซาคุมิเลยต้นนี้หน้าปกติเลยนะคะขาย220อ่ะไม่ขายค่ะ220วันนี้ไม่ขายนะคะอ่ะ190
เป็นการผสมผสานในยุคนี้อย่างดีมาก
ใช่เดี๋ยวนี้หลายคนบอกว่าเวลาจะขายทาง
ฮะ
Facebook ทาง IG ทางพวก Marketplace อะไรต่างๆเหล่านี้มันขายได้ทุกอย่างจริงรวมทั้งวันนี้ที่เรานำมาฝากกัน
ต้องเป็นเทคนิคเร้าใจอย่างนี้นะเห็นไหม
อุ้ยมีต้องมีไฟด้วยเห็นไหมต้องมีไฟ
น้องๆน่ารักมีเพลงประกอบมีแบบลีลาการพูดที่เร้าใจมีสินค้าน่าสนใจนะคะนี่คือการไลฟ์ขายกุหลาบของคุณ PIROMPORN WIJANNARONG นะคะเป็นชาวจังหวัดเลยค่ะเธอขายทางเพจขายส่งไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอภูเรือค่ะเห็นว่าตรงนี้เพจดังๆหาทางเพิ่มยอดขายหลังจากลูกค้าเนี่ยคือหายไปจากช่วงโควิดไงเธอก็เลยต้องคิดกลยุทธ์วิธีการต่างๆเนี่ยขายดอกกุหลาบ ญี่ปุ่นธรรมดาธรรมดาให้ทำยังไงให้คนสนใจเนาะเนี่ยค่ะ
นี่แหละครับผมเรียกว่าอะไรนะซากุระทาคุมิหรือว่ากุหลาบญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับซึ่งคุณ PIROMPORN เธอเล่าฟังแบบนี้ว่าที่บ้านเนี่ยปลูกกุหลาบขายส่งครับแต่ช่วงโควิดเนี่ยไม่มีคนรับไปขาย
ค่ะ
ดอกไม้มันเหลือก็เลยปรึกษากับญาติๆแล้วก็ลองทำดูก็คือการเนี่ยนะฮะไลฟ์สดขายเนี่ยแหละครับปรากฏ
ค่ะ
ขายดีมาก
เป็นไง อ๋อ
เพราะว่าได้ติดต่อกับลูกค้าโดยตรงขายได้อย่างน้อยเนี่ยวันละ100ต้นบางวันเนี่ยมากถึง300ต้นเลยเพราะว่าคือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคุณชัญญาหลายคนอยู่บ้านไง
ค่ะ อยู่บ้าน
ว่างหลาย
จัดบ้านไป
จัดบ้านปลูกต้นไม้เยอะมากคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อบางคนได้อาชีพจากช่วงโควิดคือการปลูกต้นไม้เลยนะฮะ
<laughs> ใช่ เออ ค่ะ
อย่างเช่นเธอบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นของเธอเนี่ยอยู่ที่ต้นละ150 บาทแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความสวยงามขึ้นอยู่กับขนาดด้วยไปฟังเสียงของคุณ PIROMPORN พร้อมกันครับ
ก็เลยลองไลฟ์สดดูวันแรกค่ะลองไปเกือบเที่ยงคืนถึงตี 2อะค่ะวันแรกเลยพี่ๆให้ความสนใจเยอะมากเพราะว่าเรา โชว์น้องให้เห็นเลยว่าขนาดช่อดอกยังไงแล้วก็ขนาดลำต้นยังไงมีสายวัดให้ดูอะไรให้ดูอย่างนี้เลยค่ะก็ลองทำดูหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆเลยค่ะปรากฏว่ายอดขายก็มากขึ้นค่ะ
นี่เป็นไงล่ะช่วงโควิด -19 คนอยู่บ้านแต่คนก็สั่งซื้อของแล้วก็ไปส่งที่บ้านได้ไงเห็นว่านี่นะคะคนเนี่ยสนใจเยอะมากและถ้าคุณผู้ชมอยากปลูกอยากซื้ออยากได้ดอกกุหลาบสวยพันธุ์ดีสวยตรงปกนะคะนั่นก็คือซากุระทาคุมิกุหลาบญี่ปุ่นติดต่อกันไปได้เลยค่ะ 095-672-9498 นะคะมี Facebook ให้เข้าไปดูรายละเอียดด้วยนั่นก็คือ Facebook ขายส่งไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอภูเรือนะคะเราสนับสนุนให้คนทำมาหากินสุจริตนะคะ
ครับ ใช่ครับอ้าว